แล้วก็มีพี่แดดอีกคนฮะมีผู้จัดการอีกคน
อ่า
งานนี้เออปีนี้งานเป็นไงบ้าง งานอีเวนต์
ปี อีเวนต์ก็ งานงานโชว์ตัวก็ยังมีให้เห็นได้เรื่อยๆครับพรีเซนเตอร์ก็ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับยังรับได้อยู่
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่ครับแล้วก็มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็น่าจะได้ ได้ชมกันไม่น่าจะเกินครึ่งปีแรกนี้พูดพิศวาส
เห็นบอกเขาซุ่มหลายเรื่องเหมือนกันใช่ไหม
ก็ตอนนี้ยังมีเรื่องเดียวอยู่เรื่องต่อไปก็เป็นของอนาคตแล้วกันก็อยากให้มีเหมือนกัน
แต่เป็นไงเราพอ ระยะหลังก็คู่จิ้นกับพี่บีก็ยังต่อเนื่อง
ก็ ก็เจอกันตามงานมากกว่าฮะจะไม่ค่อยได้แบบมีมีเวลาได้แบบ ได้ได้เล่นกันหรืออะไรเหมือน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 เมื่อตอนที่เราถ่ายละคร
เป็นเพราะส่วนตอนนั้นที่ต้องตอบคำถามเคลียร์กันพร้อมกันทั้งคู่ประเด็น
อะไรนะฮะ
หรือว่าเป็นเพราะตอนนั้นที่ต้องตอบคำถาม พร้อมกันทั้งคู่ ที่ว่าเคลียร์ที่พี่บีเลิกกับแฟนนะคะ
ไม่ ครับ
ค่ะมันอาจจะทำให้เราแบบไม่ค่อยได้สนิทกันเลย
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าจริงๆเราเราเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ข่าวตรงนั้นนะฮะเรารู้สึกว่าความสนิทของเรามันก็คือ เขาเรียกว่าเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องที่ทำงานด้วยกันมากกว่าเราเราทำในส่วนของ part การทำงานเราก็สนิทกันแบบนั้นอยู่แล้ว เวลาที่ได้ได้กลับมาทำงานด้วยกันเราก็สนิทกันเหมือนเดิมผมคิดแบบนั้นนะ
อย่างตอนนี้มีโอกาสเจอคุยอะไรกันแบบเยอะขึ้นส่วนตัวอะไรอย่างนี้ไหมฟิล์ม
เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันเลยครับเพราะว่าก็อย่างที่เห็นไม่ค่อยได้มีไม่ได้ออกงานโชว์ตัวด้วยกันหรือว่าไม่ได้แบบมีละครหรือรายการด้วยกัน
มีคุยไลน์อะไรกันไหมคะ
ก็ไม่มีนะฮะจะมีส่วนมากก็แบบเป็นเม้นแซวตามรูปหรืออะไรอย่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นมากกว่า
แต่พอมันเริ่มเป็นที่แบบจับตามองมาก เพราะว่าต้องเราเว้นระยะห่าง
หมายถึงว่า
เพราะคนเริ่มจับตามความสัมพันธ์ของเรา
พอมีข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะฮะผมรู้สึกว่าคือช่วงเนี้ยผมถ่ายละครด้วยแล้วก็คืออาจจะถ่ายละครเรื่องเดียวแล้วก็จริงแต่ก็ยังมีรายการยังมียังมีงานแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงของของที่ตัวเองทำบ้านด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าจะวุ่นๆมากกว่าเราจะไม่มีเวลาให้ให้กับสื่อสักเท่าไหร่หมายถึงสื่อโซเชียลการเล่นโซเชียลอะครับ
เราโล่งใจไหมคะเหมือนตอนนั้นเราได้ชี้ชี้แจงเคลียร์ในส่วนของตัวเองว่าเราไม่ได้มี อะไรได้อะไรได้
ก็ถามว่าโล่งก็ก็ตอบตรงๆว่าก็โล่งเหมือนกันนะครับเพราะรู้สึกว่า ส่วนใหญ่ก็ก็เขาก็จะคิดไปในทางแบบนั้น
ใช่ไหม พอเราได้พูดแล้วเรารู้สึกได้สบายใจ
ก็ก็ได้พูดความจริงแล้วก็รู้สึกดีฮะ
อืมได้ดู feedback ไหมเอ่ยสำหรับตอนที่ตอบคำถามออกไปแล้วทั้งสองคนครั้งที่แล้ว
ก็ได้ดูนะครับก็ทุกคนก็เข้าใจมากขึ้น
อืม
เหมือนมันก็มีคนมาคอมเมนต์ประมาณว่าคิดว่าเราอ่ะก็คบกันจริงๆพอแบบเออพอ
จริงเออแล้วอวยพร
พูดด้วยกันคู่กันอะไรอย่างนี้
ผมว่าคนยังอินกับละครมากกว่าคนยังชอบให้เราเราได้อยู่ใกล้กันเราได้เล่นกันหรือเราได้ทำงานด้วยกันนะฮะคนยังชอบอยู่
อือหือ แต่คนก็ขุดว่าเอ้ยเราก็มีแฟนแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้บอกอะไรเงี้ย
ไม่มีนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่มีนะ
ไม่
ยังโสดยังโสด
โสดดูไหม
ยังยืนยันว่าโสดสนิทเหมือนเดิม
ยังโสดครับยังโสด
คนที่คุยคุยยังมีไหมคะ
อืม
มันก็มีเข้ามาคุยบ้างแหละจะตอบว่าไม่มีเลยมันก็ ดูจะโกหกเกินไปอ่ะมันก็มีเข้ามาคุยบ้างแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือคือเราทำงานทำงานขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะ
อือหือ
เขาเรียกว่าจริงจังกับใครจริงๆอะฮะเรารู้สึกว่าเรากลัวอย่างที่เคยบอกไปถ้า ถ้าเอาเข้ามาจริงๆเราก็ต้องให้เวลาเขาอะ
อือฮึ
คือทำงานไม่มีเวลาไปเจอไม่มีเวลาพาไปกินข้าวพาไปดูหนัง ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะรู้สึกยังไงอะ
อือฮึ
มันก็ต้องแบบ อึดอัดเหนื่อยผมก็รู้สึกว่า ถ้าเอาถ้าเรารับเขาเข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกแบบนั้นอะ ผมว่าอย่าอย่าเพิ่งมีแบบจริงจังดีกว่า
อืมหรือว่ารอให้งานมันอยู่ตัวก่อนแล้วเราค่อยเออทีเดียวเลย
ก็เคยคิดไว้แบบนั้นเหมือนกันคือเราอยากอยากเขาเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัว
อือฮึ
ทำทำความฝันของเราแบบเรื่องบ้านเรื่องอะไรให้มันแบบให้มันเขาเรียกว่าลงตัวก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คือ
อ่าฮะ
งานก็ทำบ้านก็ทำมันก็รู้สึกว่ายังไม่มีเวลาให้กับให้กับอะไรเลยแม้แต่กับตัวเองอะฮะ
อือฮึ
คนที่คุยเขาเข้าใจไหมเรามีข่าวอาจสมมติกับพี่บีอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งไม่มีเวลาอะไรเงี้ยเขาเขายังรอเราไหม
ผม ผมรู้สึกว่าเข้ามาเรื่อยๆหมายถึงว่าเราเราไม่ได้แบบไปไป force เขาว่าแบบเขาต้องเขาต้องอยู่กับเราหรือไม่อยู่คือ ทุกคนที่เข้ามาผมรู้สึกว่าเราคุยกับเขาด้วยความเขาเรียกว่าความสบายใจอะฮะคือ ไม่ไม่ให้สถานะกับอะไรคือรู้สึกว่าวันหนึ่งถ้ามันจะใช่อ่ะเวลาความรู้สึกจะเป็นตัวบอกเราเองว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่
อืม
แล้วอย่างกับพี่บีที่คนเชียร์เยอะอย่างเงี้ยครับ
มันมันหวั่นไหว
อะไรนะฮะ
มัน กับพี่บีอย่างเงี้ยอ่อนไหวขึ้นเปล่าคนเชียร์เยอะขนาดนี้
กับบีพอคนเชียร์เยอะเรามีแบบ หวั่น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 ใจอะไร
ก็เป็นเรื่องอย่างที่เคยบอกอ่ะตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเราก็ยังพูดอะไรไม่ได้จะจะไปพูดให้ความหวังขนาดว่าแบบมันต้องมีก็ไม่ได้คือถ้ามันมีโอกาสแล้ววันหนึ่งมันจะพัฒนาผมว่าทุกอย่าง มันก็ถึงเวลามันก็ต้องบอกของมันเองอะฮะ
พี่บีเขาไปทะเลแล้วได้ไปกดไลค์เขาหรือยัง
ก็ตามกฎทุกคนครับแหม่แซวซะ
สวยไหม
สวยสวยเขาสวยอยู่แล้ว
มีไปแซวอะไรไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
หลายคนแบบชื่นชอบหุ่นพี่บีหมายถึงแบบแม้อาจจะไม่ได้
เซ็กซี่
เซ็กซี่ในแนวของเขา
เขามีเซ็กเขามีเขาเรียกว่าเซ็กซี่ในใน inner ของเขามี sex appeal ในในตัวตนของเขาอยู่แล้ว
ชอบไหมคะชอบไหมคะแบบใส่ชุด
ก็สวยดีครับถามขนาดนี้ตอบยังไงดีล่ะ
เอาในมุมของฟิล์มไง
ก็สวยครับสวยสวยดีตอบไม่สวยโดนพี่ดีพี่บีตบทำไงอะ
พี่ไปชมเขาส่วนตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็ไม่นะก็คอมเมนต์เลยอ่ะถ้าถ้าจะชม
คือมีชมกันต่อหน้าบอกว่าสวยไหมน่ารักไหม
ก็มีเซลล์ๆบ้างว่าแบบเซ็กซี่จังเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
มีห่วงห่วง
โอ้ยรุ่นนี้ต้องห่วงอีกเหรอฮะ
แบบกลัวแบบว่าคนมาเข้ามา
ก็มันก็สิทธิ์ของเขาเนาะจะไปห้ามเขาได้ไงใช่ไหม
โอเค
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 ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึง